สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับมาปะกันอีก เช่นเคยนะครับ จำได้ไหมไกลเอ่ยครับ วันนี้พี่แอดมี หวยมาฝากอีกแล้วครับสำหรับ ข้อมูลตรงนี้แจกฟรีครับ งวดที่แล้วก็พี่แอดนึกเอะใจแล้วว่า มันทำแม่งคิดว่ามันจะกลับตัวแต่ที่ไหนได้หลักสิบมันผิด ไปเข้าหลักหน่วย วันนี้พี่แอดก็เลยเอามาฝากสัก2สูตรแล้วก็จะดึงให้ ครับ ตัดสินใจดีๆครับพี่แอดก็ คัดมาให้นะครับถ้าถูกใจก็นำไปใช้ไม่ถูกใจก็มองผ่านไปนะครับ ของมันไม่แน่ไม่นอนกับกองสลากนะครับเมื่อกี้แล้วก็เห็นอยู่ว่ามันออกอะไร แต่ว่าหวยก็คือหวยครับมันจะออกที่ใครเท่านั้นเอง เลข0ถึง9นะครับ ต้องออกอยู่แล้ว Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next forever, how can we say forever?
Right here waiting ครับ จะมาบอกหวยด้วยวันนี้ เข้าไม่เข้าก็ ดูกันไปครับ Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงครับ เพราะจะน่ารำคาญไหมล่ะฮ่าฮ่า I took for granted all the time that I would let somehow. I hear the letter, I taste the tear, but I can't get near you now. อ่าฮ่าฮ่าเอาละครับ Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. อ่าฮ่าฮ่า งวดนี้ขอให้ท่านถูกหวยครับ พี่แอดก็เดี๋ยวจะเอาหลักหน่วยมาฝาก คืนนี้ไปชมกับหลักสิบก่อนนะครับ หลักสิบจะเป็นเลขอันใดก็ขอเชิญทัศนาเลยครับ Right here waiting for you สำหรับคอหวยนะครับ อ้าว ไปชมหลักกันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่องนี้ต่อ ฮ่าฮ่า สนุกสนานกันไปครับ แก้เซ็ง หวยมันเป็นยังไง ออกกันยังไงก็ ถูกบ้างกินมั่งครับ งวดนี้ จะเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้ แต่พี่แอ๊ก็เอาสูตรที่มันยังเดินดีอยู่มาให้ชมนะครับ ถูกใจยังไงก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็คือเด่นหลัก10ล่างนะครับ งวด16 พย 2017 คือมันมีอยู่2สูตร2กลุ่มพี่แอดเอามาชนกันนะครับนี่ อย่างงวดที่1ก็7 8 2 3 4แล้วก็9 0 3 6 8หลัก10คือชน3ออกนะครับออก งวดที่2ก็หลัก10ล่าง4 5 9 0 1ชน8 9 2 5 7ชน9มันมี9นะครับ ชน8 9 2 5 7 9 5ชน9ออกประมาณนี้ครับดูไปเลย พี่แอดก็ เจาะให้ดูตรงนี้ ดูกันไปนะครับอาจารย์เอ ดูกันไปเดี๋ยวพี่แอดก็จะกล่อมเพลงให้ฟัง นะครับงวดที่6ครับเด่น6 7 1 2 3ชน4 5 8 1 3ออก35เห็นไหมครับ ออก35อันนี้หลัก10ล่างครับงวด16 พย 2017คืนนี้พี่แอดสรุปแล้วครับในห้อง VIP เด่น2ชุดเองวัดดวงครับพี่แอดคัดจากแต้มด้วยเอาเต็มๆเลย มันต้องเป็นของเราเต็มๆสักวันแล้ว Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? มาแล้วครับงวดที่8ครับ6 7 1 2 3ชน3 4 7 0 2ออก25เป็นไงครับ Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. อ้าวแล้วครับไปถึงไหนแล้วครับ พี่แอดมาไร here waiting สูตรนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่สูตรครับงวดที่13เด่นหลัก10ล่างนะครับ ดูตรงนี้ไปเรื่อยแล้วก็ดูไปพี่แอดไอดูแค่เนี้ยคงจะจำกันได้นะครับ ดูกันไปดูกันไปนะของฟรีก็ให้ถูกหวยกันทั้งห้อง VIP ห้องธรรมดาแหละครับ แต่ห้อง VIP แพ้ก็คัดพิเศษอยู่แล้ว I took for granted all the time that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tear, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? พอก่อนครับเดี๋ยวโดนแบน งวดที่20ครับเด่น10ล่าง7 8 2 3 4ชน7 8 1 4ออก8 7นั่งไงครับ I took for granted all the time that I thought would last somehow. I hear the water, I taste the tear, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy.
วันที่25ครับเด่น10ล่าง8 9 3 4 5ชน5 6 9 2 4 5 6 9 2 4ก็ออก52นี่แหละครับอ้าวละสรุปเลยเนี่ยครับ โอ้ยโอ้ยน้ำพริกกระเด็น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พี่แอดมีน้ำพริก กระปุกอยู่ มันกระเด็นมาคิดว่าพี่แอดจะกินข้าว <laughs> ที่ไหนได้ นี่มันดึกแล้วพี่แอดไม่กินข้าวเย็น <laughs> พี่แอดกินแต่ข้าวร้อน <laughs> กินไม่ได้ครับ I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance. Wherever you go, whatever you do. เอาละครับ วันที่28กับหลัก10ล่างเด่น3 4 8 9 0ชน7 8 1 4 6 6 8 5นั่นไงนั่นไง แล้วมางวดวันที่16พฤศจิกาอันแน่เกินมาตัวหนึ่งเปียพิมพ์ผิดนะครับ เกินมา1ตัว แต่10ล่างเด่น5 6 0 1 2ชน3 4 7 0 2 5 5แต่พี่แอดเลือกให้02673นะครับเอาตามนี้ Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. เป็นยังไงครับ จำมานะครับพี่แอดคัดให้02673หลัก10ล่างนะครับงวดวันที่16พฤศจิกา2017นะครับเสียงดังหนักแน่น คงจะได้ยินกันนะครับ ได้ยินไหมเอ่ยครับ <laughs> โอ้ยนาฬิกา ว่องไวเหลือเกินนะครับเอาละ ดูกล้อง นี่กี่โมงกันไปแล้วครับเนี่ย เอาละตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตับตับตับเปียโดยกาก่อนโอ้โห ได้เวลาที่เราจะต้องโจลาลีกันนะครับ อย่าลืมครับหวยก็คือหวยมีการเสี่ยงกันเป็นเรื่องธรรมดา โอเคครับ จบกันแล้วครับเราก็พบกันใหม่นะครับวิดีโอหน้าเปียก็จะเสนอ ดับ10ล่างปริศนาพารวยแล้วก็10บนก่อนก็ได้พรุ่งนี้ ดับ10บนดับหน่วยบน สูตรที่เคยโพสต์นะครับเอาไปคัดดูดีกว่าไม่มีอะไรดูนะครับ อาจจะถูก ช่องถูกโอกาส ตอนนี้พี่แอดก็สรุปแล้วห้อง VIP 2 ชุดเด่นๆนะครับโอเคครับ สำหรับคืนนี้สวัสดีนะครับทุกท่าน